สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำครับ ข่าวแรกเราไปดูช่วงสถานการณ์โควิด -19 นี้ทำให้ทุกอาชีพได้รับผลกระทบกันทั่วประเทศเลยนะครับ จนต้องทำให้หาอาชีพอื่น เสริมเพื่อให้มีรายได้เพิ่มนะครับ ที่กลุ่มอนุรักษ์พันธุ์ปูม้า บ้านคลองตะเคียน ตำบลวังยาว อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม โครงการส่งเสริมการเลี้ยงปูอย่างยั่งยืน เพื่อเยียวยาผู้ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ หลักสูตรการบริหารการจัดการทรัพยากรประมง และการจัดสร้างธนาคารปู ฟื้นฟูประมงพื้นบ้าน โดยมีครอบครัวของชาวประมงพื้นบ้าน ในตำบลวังยาวอำเภอขลุง ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ร่วมเข้ารับการฝึกอบรมเรียนรู้จำนวน 20 รายนะครับ เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิต และร่วมเป็นแกนนำในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำทะเล อย่างยั่งยืน สร้างรายได้ที่ดีในอนาคตต่อไปนะครับ ข่าวต่อมานะครับ เป็นเหตุเพลิงไหม้ห้องเก็บของภายในโกดังของโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรี ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ ก็ได้รีบเข้าไปที่เกิดเหตุทันทีเลยครับ พอไปถึงพบว่าภายในโรงงาน ห้องเก็บของมีเปลวไฟลุกไหม้ ควันลุกท่วมออกมานะครับ มีชาวบ้านและคนงาน ได้พยายามใช้ถังน้ำตักน้ำสาดเข้าไปเพื่อดับไฟครับ ต่อมาเมื่อรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองบ้านสวน และเทศบาลเมืองชลบุรี รวม2คันมาถึงที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เร่งฉีดน้ำดับไฟ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ไฟถึงจะดับ พบภายในห้องเก็บของนั้นถูกไฟไหม้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านนอกก็ยังมีฟองน้ำโฟม พลาสติกและไม้ พร้อมยังกระป๋องทินเนอร์นะครับ อยู่ด้วย ทั้งนี้ตำรวจยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนว่าเกิดจากอะไรครับ ต้องรอพิสูจน์หลักฐาน ภาค 2 มาตรวจสอบต่อไปนะครับ ข่าวนี้นะครับไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างครับ พระเทพวรมุนี ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ สร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หรือว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับ ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ประจำหนตะวันออก พร้อมคณะ ตรวจเยี่ยมติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโครงการ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับ ซึ่งจังหวัดนครนายกได้พิจารณาหมู่บ้านวังรี หมู่ที่ 12 ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นพื้นที่รับการตรวจเยี่ยม โดยใช้พื้นที่ศาลาอเนกประสงค์ วัดอุดมธานี พระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก จัดสถานที่ในการตรวจเยี่ยมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีพระราชเวทีเจ้าคณะภาค 12 เป็นประธานครับ พระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายก นายวิชัยบุญมี นายอำเภอเมืองนครนายก ดร.อนันต์นาวิไล วัฒนธรรมจังหวัดนครนายก นายพรหมรินทร์ขวัญอ่อน ผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายก รวมทั้งผู้แทนหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องในเขตพื้นที่เข้าร่วมพิธีครับ ข่าวนี้นะครับ เราไปดูการโยนถังแก๊สฝีมือระดับขั้นเทพกันนะครับ ใช้เพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นก็สามารถขนถังแก๊สได้จนเต็มรถอย่างง่ายดายครับ ดูสิครับ เขาโยนเหมือนกับถังแก๊สเบาๆ ไม่ได้หนักเลยนะครับ และที่สำคัญแมนเวอร์ครับ ดูเอาเองนะครับ แหม ไม่กลัวถังแก๊สจะระเบิดกันเลยหรือยังไงครับ ทุกคนอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้ครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับ รีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับ โดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน 1 นาที บอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับ เราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ